เด็กๆเขาจะไปเล่นก่อนไหม
ก็เล่นค่ะ
ก็เล่นคือใครชอบอะไรก็ไปเล่นอย่างนั้นใครชอบหนังสือก็เดินมาหนังสือ
ไก่น้อย เจ้าสิงโตก็เรียกเจ้าสุนัขจิ้งจอกมาต่อหลังเขาเร็วเดี๋ยว มีสัตว์ตัวหนึ่งก็บอกว่า พระจันทร์น่ะต้องหวานเหมือนอ้อยแน่เลย เจ้าอะไรนะเด็กๆ เจ้าช้างปรบมือให้จุติพงษ์หน่อย
อ๋อจริงๆการอ่านก็เป็นส่วนหนึ่งของเด็กในศูนย์เด็กเล็กนะครับซึ่งงานของเราก็คือรับผิดชอบดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตพื้นที่เราอยู่แล้วนะครับเนาะตัวนี้ก็สามารถเชื่อมการทำงานของเราได้อยู่แล้วครับ ประทับใจในการทำงานของทีมนะครับซึ่งประกอบไปด้วยสำนักข่าวเด็กและเยาวชนของจังหวัดพะเยาแล้วก็พี่เลี้ยงศูนย์เด็กที่เป็นกลไกสำคัญในการดำเนินงานครั้งนี้นะครับ มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะนำหนังสือ ในการเล่านิทานเด็ก ไปเล่านิทานให้กับเด็กในพื้นที่ฟังเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กต่อไปครับ
จริงๆ คือประทับใจทีมงานทุกคนนะคะแต่ที่ประทับใจที่สุดก็จะเป็น ตัวของผู้ดูแลเด็กอะค่ะเขามีความทุ่มเทมีความตั้งใจในการทำงานมากค่ะจากการที่แบบได้ร่วมงานกับเขาเนี่ยค่ะบางครั้งมีการจัดกิจกรรมถ้าสมมติว่าจัดวันธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะคือเขาไม่สามารถมาร่วมงานได้หมดก็ต้องจัดเป็นวันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเป็นเวลาที่พักผ่อนของผู้ดูแลเด็กเป็นเวลาครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะยินดีเสียสละมาวันเสาร์อาทิตย์เพื่อพัฒนาศักยภาพของเขาเพื่อเด็กๆเงี้ยค่ะคนที่รับผลประโยชน์จริงๆคือตัวเด็กเงี้ยค่ะแล้วเขาทำเพื่อเด็กรู้สึกแบบเฮ้ยเขาเป็นคนดีจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกเขาเสียสละอะไรเงี้ย
ประทับใจในเคสของครูกุ้ง ซึ่งแกมาเล่าให้ฟังว่ามีเด็กสมาธิสั้นคนหนึ่งอะเนาะซึ่งแกก็ใช้กระบวนการที่ได้รับการอบรม จากของเราไป ใช้กับเด็กที่เป็นสมาธิสั้น ทีนี้ก็ทำให้เด็กคนนั้นอะนิ่งขึ้น พอผู้ปกครองมาดูแล้วเห็นว่าหนังสือเนี่ยทำให้พฤติกรรมของเด็กเปลี่ยนไป เขาก็ยอมรับว่าวิธีการคือเรื่องเล่านิทานเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กได้
กลับจากโรงเรียนไปปุ๊บ เขาจะต้องให้แม่แวะซื้อขนมพาไปซื้อขนมหรือลูกอมทุกเย็นเขาจะเป็นแบบนี้แม่เขาพูดนะทุกเย็นกลับไปจะต้องกินขนมหรือลูกอมทุกวัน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 แต่พอเขาได้ยืมหนังสือกลับบ้านไป จากนั้นผ่านหน้าร้านเขาไม่แวะ เขาไม่พูดถึงเรื่องขนมไม่พูดถึงเรื่องร้านขนมเลย เขาก็ หนังสือที่ไปน่ะเขาจะไม่ใส่กระเป๋าเขาจะขอถือกลับบ้าน คือเขาจะสนใจตรงนั้นไงคือพอผ่านหน้าร้านปุ๊บ เขาไม่สนใจเรื่องขนมเลยเขาจะสนใจแต่หนังสือเขามุ่งที่จะเอาหนังสือไปที่บ้านไปอวดตาไปอวดยายอย่างเงี้ยค่ะคือวันนี้ได้หนังสือเนี่ยมาด้วยอย่างเงี้ย
พอมีโครงการนี้มาปุ๊บใช้นิทานไปปรับเปลี่ยนนิสัยไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เด็กได้กินข้าวไม่หกเลยเถอะพูดก็ ไม่พูดคำหยาบ แทบจะไม่มีเลยคำหยาบ นะคะแทบจะไม่มีคำหยาบ คำที่ไม่สุภาพก็ไม่อยากพูดออกมาคือเราจะไม่พูดให้เด็กฟังอยู่แล้วแต่ปรากฏว่า นิทานมันสามารถสื่อให้เด็ก มีพัฒนาการตรงนี้หลายๆด้านได้ดีขึ้น ดูเหมือนเราจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆในการเล่านิทานให้เด็กที่เราสามารถสื่อให้เด็กฟังปุ๊บเขาสามารถ ย้อนกลับมาให้เรารู้ว่าเราสามารถสื่อสารกับเขาเข้าใจแล้วทีนี้ผลสะท้อนคือเขาสามารถลำดับเรื่องราวในนิทานได้แล้วสามารถตอบคำถามนอกเหนือจากในนิทานที่เราตั้งคำถามให้กับเขาทำให้เขาชวนคิดนี่เป็นอะไรที่แบบ เราทำได้อะเราภูมิใจ
หนูภูมิใจคือหนูสามารถใช้หนังสือนิทานในการเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กคนหนึ่งที่หนูรับผิดชอบอยู่ได้ ซึ่งน้องคนนี้จะเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสมาธิสั้น และตอนนี้หนูใช้หนังสือนิทานเรื่องจอร์จน้อยมีน้องในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา เพราะที่บ้านเขากำลังจะมีน้อง แล้วเขาก็น้อยใจ และตอนนี้หนูใช้หนังสือนิทานเรื่องนี้ พอกลับไปถึงที่บ้าน พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไป เขากลับไปช่วยแม่เขาเก็บผ้าอ้อมน้องได้ไม่รู้สึกน้อยใจกับที่คนอื่น เห็นน้องสำคัญกว่าค่ะ แล้วพ่อเขาก็เห็นตรงจุดนี้ว่าลูกเขาเปลี่ยนพฤติกรรมไป เขาก็เลยมาถาม แล้วก็เขาก็ยอมใช้หนังสือนิทานในการเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกเขาที่บ้านนะคะ
รู้สึก ชื่นชมทีมงานนะคะที่ว่าทำไมเขาเก่งจังเลยอ่ะ คือเราทำโครงการมาตั้งหลายปีอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะทำยังไง เราทำงานมาตั้ง 10-20 ปีกับศูนย์เด็กเรายังไม่รู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่จะต้องพัฒนาลำดับ 1 2 3 4 5 แต่พอมาเรามาทำโครงการกับน้องกับสำนักข่าว ยิ่งมีวันนี้ยิ่งมีทีมประเมินมาจาก แผนงานนะคะแผนการอ่านเนี้ยยิ่งรู้สึกว่าอ๋อมันชัดขึ้นนะว่าเราจะไปในทิศทางไหน เราเห็นแล้วว่าเราจะต้องพัฒนาอะไรบ้างสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ มีกระบวนการที่สำคัญอะไรที่เราลอยเราอยู่แล้วเราต้องพัฒนาตัวเองอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
คือหลังจากที่โครงการเราเข้ามาเนี่ยก็มีการพัฒนาศักยภาพครู แล้วก็มีการติดตามประเมินผลครูอย่างต่อเนื่องอะค่ะมันทำให้เราเห็นได้ชัดว่าครูมีการเปลี่ยนแปลง ในเชิงพฤติกรรม ในเชิงของแนวคิด ปรับทัศนคติของครูนะคะในเรื่องของการ คัดสรรเลือกสรรหนังสือที่เหมาะสำหรับเด็กซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครูเขาไม่ได้มีความเข้าใจว่าหนังสือประเภทไหนแบบไหนเหมาะสมกับเด็กพอโครงการเราเข้ามาเรามีการส่งเสริมแล้วก็มีการเหมือนกับว่าพัฒนาให้เขาได้เรียนรู้ว่าหนังสือแบบไหนคือหนังสือที่เหมาะกับเด็กในช่วงวัยที่เขาสอนอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เรา สามารถมองเห็นตัวครูได้ชัดขึ้นว่าครูเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีทัศนคติที่มองหนังสือมากกว่าการเป็นหนังสืออะค่ะคือเหมือนกับว่าครูเขาเข้าใจมากขึ้นว่าหนังสือเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็สามารถเอาไปผนวกกับการเรียนการสอนของเขาได้ อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นหนังสือหนึ่งเล่มสามารถจัดการเรียนการสอนได้ตลอดทั้งสัปดาห์อย่างเงี้ยค่ะซึ่งครูเองเนี่ย จากที่เราเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการพัฒนาศักยภาพครูให้ครูเห็นในตรงนี้ได้ชัดขึ้นซึ่งเราก็มีความรู้สึกภูมิใจที่ครูเขาเหมือนกับว่าพัฒนาตัวเองแล้วก็สามารถใช้หนังสือนิทานที่เป็นสื่ออ่านเนี่ยได้อย่างมีประโยชน์แล้วก็เหมาะสมกับตัวเด็กเนี่ยค่ะ